เพื่อนป้าชอบเอาอกเอาใจไม่ต้องคอย
ถ้าเพื่อนชอบอะไร
รักจริงๆไม่กลิ้งกลา
เราก็ต้องสนับสนุนใช่ไหมล่ะ
สนก็มาให
แน่
้
วันนี้
ไว
ป้าก็เลยจะออกมานำเสนอ
เสียใจ สาวสวยสายเปย์
ข้อดีของการที่มี แฟนอายุ มากกว่าเราเนาะ
มาแม่ มาแม่ มาแม่มาแม่เดี๋ยวนายจะเปลี่ยนใจ
ก็ ประมาณว่า
หัวใจอ่อรอรอปัว
อายุประมาณเป็นเพื่อนของแม่
เด็กมันยั่วกลัวป้าจะโดน
อืม ไม่น่าเกลียดนะเธอ
หลอก ชอบขาวๆอย่างในติ๊ก
โอเคเรามาฟังดูนะคะ
โอป้านั้นมันคักอีหล
ข้อแรกก็คือ มีเหตุผลีนะ จะค่อยๆอธิบาย
มาให้มัมตักอา
มากกว่าที่จะใช้อารมณ์ ดีไหมอะ ป้าว่าดีนะคะหนูๆ อ่ะ ข้อที่สองก็คือ ดูแลดี อุ๊ยเธอ ไหวปะ ดีนะ คอยเป็นห่วงอยู่ตลอดเวลา ค่อยๆถามตลอดว่าเป็นอะไรกินข้าวยังโน่นๆนี่ๆ เฮ้ย มีคนดูแลดี take care ดีอย่างเงี้ย เฮ้ย ภูมิใจนะ เราจะเหมือนกับว่า เฮ้ย เราก็เป็นคนแบบสำคัญนะเธอ ใช่ไหม ข้อต่อมานะ เป็นอะไรที่แบบใจเย็น เออ ค่อยๆพูด ค่อยๆอธิบาย ให้เข้าใจ ไม่ใช่อารมณ์ปรี๊ดปราด แน่ เห็นไหมเนี่ย เนี่ย เนี่ย คนที่มีวุฒิภาวะสูงกว่ามักจะเป็นแบบนี้นะคะหนูๆ เสร็จแล้วข้อต่อมาข้อที่สี่ก็คือเป็นที่ปรึกษา เคยได้ยินไหมคำโบราณเขาบอกว่า เห็นอะไรก่อนไง คือเขามีประสบการณ์ อะไรนะ ที่เขาบอกว่า อืม อาบน้ำร้อนมาก่อน ใช่ แบบนี้ยังใช้ได้ดีนะ บอกไว้ก่อน อาบน้ำร้อนนี่ไม่ใช่แค่ว่า อายุแค่นั้นนะ ประสบการณ์หลายๆอย่างก็ไม่เหมือนกัน ประสบการณ์แบบใช้ชีวิตการใช้ชีวิตที่แบบเยอะกว่า ผ่านอะไรมามากกว่า เห็นอะไรมาเยอะกว่าเนี่ย เขาจะมองออก เขาเหมือนกับว่าเขามีอายุแค่นิดเดียว แต่ว่าประสบการณ์เยอะอะไรประมาณนั้น นี่คือ ประส นี่คือ อ่า อาบน้ำร้อนมาก่อนในสำนวนโบราณเนาะ ซึ่งสามารถใช้กับคนที่มีอายุเยอะกว่ามองการไกลได้ด้วยนะ โอเคค่ะ อันต่อมาก็คือ อบอุ่นเธอ เพราะไมโครเวฟ อุ๊ย ฉันชอบ อันนี้ฉันชอบ <laughs> เออ ฉันชอบกับเพื่อน เพื่อนฉันเลยนะ อันนี้หนับหนุนเลยอะ เธอ คือทุกคำพูดทุกการกระทำเขาจะดูแลคอย take care คอยแบบเอาใจใส่ เราตลอด มันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่ายังไงนะ เราเป็นคนสำคัญสำหรับเขา โอ้ เห็นไหมคะหนูหนู การที่มีแฟนแก่กว่า อุ๊ย ไม่ใช่ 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 การที่มีแฟนอายุ ใกล้เคียงกันกับเพื่อนแม่ ดีจะตาย งดดราม่านะ ลองพิจารณาดู อืม ฉันรักเพื่อน อะไรที่เพื่อนรัก
หัวใจอรอรอปวด
ฉันก็จะสนับสนุนค่ะ
ในการน้ำยั่วกลับป้าจะโดนลา ชอบขาวๆอย่างในติ๊กต็อกสไตล์โอป้าแม่มันคักอิลี มาให้มัมข้าวกับอะไร ผิวขาวบาดใจ ดีดี ค่าค่าเทอมบ่มี นำมาทางเนี้ยพร้อมแต่ทุนส่งเรียน